สวัสดีครับผมนายณัฐวัตร เข็มทองเลขที่สิบเอ็ดวันนี้จะมาต่อวงจรไดชาร์จครับ ตอนแรก ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าขั้ว B สวิตช์กุญแจ หลังจากเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on กระแสไฟจากขั้ว B จะไปที่ขั้ว ไอ จี และจากขั้ว ไอ จี จะไปที่ฟิวส์เกจสิบแอมป์ จากนั้นออกจากฟิวส์เกจ สิบแอมป์มาที่ขั้ว ซี บี สิบเก้า และไปที่ปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่งและมาที่ขั้วปลั๊ก A ขั้ว ไอ จี จากนั้น มาที่ ไอ จี และไปที่ฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เอ็ม อี ที และมาที่ ปลั๊ก C ซี เอ็ม ขั้วที่หนึ่งและไปที่ปลั๊ก A ขั้วที่หนึ่งหน้าปัด และออกจากหน้าปัดที่ปลั๊ก B ขั้วที่หนึ่งมาที่ เอ ดี ขั้วที่สาม มาที่ เอ ดี สาม ขั้วที่สิบห้าและมาที่ ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่สี่และไปที่ขั้ว A ของขั้ว L ครับ และจากนั้น ออก ออกจาก แบตเตอรี่ขั้วบวกมาที่ ฟิวส์หกสิบแอมป์เมนและไปที่ปลั๊ก B ขั้วที่สองและมาที่ปลั๊ก หนึ่ง ดี ขั้วที่หนึ่งและไปที่ฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เอ แอล ที เอส และมาที่ปลั๊ก หนึ่ง ขั้วที่สองและมาที่ปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่ห้าและมาที่ปลั๊ก A ขั้ว S ครับ จากนั้น ไฟ บวกแบตเตอรี่เข้าที่ ฟิวส์หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ เอ ที เอส และไปที่ขั้ว C และมาที่ ขั้ว B ขั้วที่หนึ่งและเข้าที่ขั้ว B ไดชาร์จครับ จากนั้น ขั้วเอ้ยไฟบวกหน้าปัดเข้าที่ ไฟบวกแบตเตอรี่เข้าที่หน้าปัดและไฟกาวหน้าปัดเข้าที่ขั้วลบแบตเตอรี่ไฟกาวไดชาร์จเข้าที่ขั้วลบแบตเตอรี่หลังจากเปิดสวิตช์ไฟ on ไฟแบตเตอรี่จะโชว์ขึ้นที่หน้าปัดหลังจากเปิดมอเตอร์ ไฟแบตเตอรี่ที่หน้าปัดจะปิด ครับ ครับขอบคุณครับ หลังจาก ปิดสวิตช์กุญแจไฟที่แบตเตอรี่จะปิด ขอบคุณครับ